เลยนะครับ ก็มา เอ่อ มาต่อกันสดๆเลยเนี่ย อ้าว redstone โอ้ ของเต็มแล้ว แมน โอ้ตอนนี้ lag มากอะ frame rate เหลือ ยี่สิบเจ็ด เย็ดมาก เป็นครั้งแรกครับที่ frame rate drop มาก เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห กูเดินมาหลงแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ย เดินวนไปวนมาเนี่ยหลงแล้วนะเนี่ยไอ้สัตว์ แสงเกง โอ้โห แม่งเท่ชิบหาย โอ้ยเหี้ย กู กูสับสนแล้วนะเนี่ย คือมึงให้กูไปทางไหนสักทางเถอะไอ้สัตว์ ทางนี้ไม่มี ทางนี้มีไปต่อ มีกล่อง โอ้โห แล้วก็ชุด What กูว่ากูชุดเต็มตัวเลยเนี่ยไอสัตว์วันนี้ เดี๋ยวเอาของเนื้อซอมบี้ ข้าว สมุด สติง กระดูกนี่เก็บไว้ เผื่อเจอหมาใต้ดิน ทุย โอเค ไอพวกบล็อกแบบนี้เก็บไว้ เก็บไป โอ้อันนี้ขนแกะของสำคัญฆ่าได้คือเก่า เอ่อ what what fucking man คือไม่มีทางไหนที่เราไปได้เลยอะ คือกูเดินวนมาอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ เออ ทางนี้มันมืด โอ้ สมุดเหรอ เราก็เดินไปเรื่อยๆไอ้สัส กว่ากูจะเจอ แล้วกูจะขึ้นบ้านยังไงวะเนี่ย โอ้ กูไม่มีดาบเว้ย โอ้เดินกลับ What ไม่เจอสตองโฮมเลยครับ ขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวตัดตอนไปเจอสตองโฮมเลยนะครับ